แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะทุกคนพบกันนะคะ คลิปนี้คลิปที่ 4 นะคะสำหรับพากย์เสียงรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 2 มกราคมปี 68 นะคะ ก่อนที่จะรับชมเนื้อหาแนวทางค่ะ ทางช่องย้ำเตือนเนาะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน แล้วก็ทางช่องนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายนะคะ โปรดใช้สติ และวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาแนวทางด้วยค่ะ ส่วนภาพนี้นะคะเป็นเลขกำลังวันของวันที่ 2 เดือนมกราคมปี 68 นะคะ เลขออกวันพฤหัสมี 5890725 ตรงกับข้างขึ้นนะคะ พี่ๆแคปหน้าจอเอานะ ขออนุญาตชี้แจงคอมเมนต์นี้ด้วยนะคะ account นี้เผื่อเขาเข้ามาฟังคลิปที่แอดมินพูดเนาะสืบเนื่องจากแอดมินลงคลิปของอาจารย์ไม้เอกนะคะ ซึ่งในคลิปก็อาจารย์พูดถึงช่อง YouTube แม่ศรีนวลเนาะว่าแบบ แม่ศรีนวลน่ารักชอบเอาอาจารย์มาแชร์มาแบ่งปัน แล้วก็มีแบบโปรโมทช่องให้แอดมินด้วย แล้วก็มีพี่ท่านนี้นะคะ account นี้เลย มาคอมเมนต์ประมาณว่าแต่แม่ศรีนวลช่วงหลังชอบแซะอาจารย์ที่วิเคราะห์ตัวเลข เธอจะชอบพูดว่าเธอไม่วิเคราะห์แบบจ๋าแบบนี้ว่าอาจารย์ไม้เอกหรือเปล่ามันกระทบหลายคน อย่าไปว่าใครเลยนะเป็นความถนัดของใครของมัน ซึ่งแอดมินอ่านแอดมินก็เลยปักหมุดนะคะ ในคลิปของอาจารย์ไม้เอกไปแล้ว แอดมินอ่านแอดมินก็งงนะ <laughs> งงที่ว่าทำไมไปเข้าใจแบบนี้ ซึ่ง ที่แอดมินพูดอะว่าไม่วิเคราะห์แบบจ๋านี่แอดมินเป็นคนพูดเอง แต่ว่าแอดมินจะพูดในคลิปที่แอดมินทำคลิป แนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็ตำลาว ก็คือสืบเนื่องมาจากมีพี่สมาชิกท่านหนึ่งแอดไลน์มาหาแอดมินแล้ว ส่งมาประมาณว่าให้แอดมินอะไปดูช่องนั้นช่องนี้ ว่าเขาพูดวิเคราะห์ตัวเลขอะประมาณไหน ซึ่งแอดมินก็ได้ตอบกลับไปแล้วว่าแอดมินจะพูดประมาณนี้สไตล์นี้แอดมินวิเคราะห์ไม่เก่ง ก็คือจะขึ้นแค่เทียบงวดเก่างวดใหม่ให้นะคะ แล้วก็แอดมินจะไม่ได้วิเคราะห์แบบจ๋าแบบช่องอื่นเลย เพราะว่าเจ้าของแนวทางอ่ะเขาวิเคราะห์มาแล้วแอดมินก็จะแค่นำเสนอตัวเลขทั้งใบเก่าใบใหม่ให้แค่นั้น แล้วก็แอดมินมาทำคลิปแนวทางไทยอะยกตัวอย่างไทยแอดมินก็จะพูดถึงเนาะว่า ว่าหนูไม่ได้วิเคราะห์ให้แบบจ๋าเลยนะ เพราะว่า เจ้าของแนวทางเขาวิเคราะห์มาแล้ว หนูก็มานำเสนอให้เฉยๆ แล้วพี่ท่านนี้ก็มาคอมเมนต์ว่าแอดมิน ช่วงหลังชอบแซะแอดมินก็เลยงงว่าแอดมินไปแซะใคร พี่ถ้ามาฟังก็ช่วยเข้าใจใหม่หน่อยนะคะ จะฟังอะไรว่าอะไรวิเคราะห์อะไรก็เข้าใจอยู่ว่า YouTube มันเป็นสาธารณะเนาะมันก็มีทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบ แต่ว่าอันนี้แอดมินอ่านแล้ว <coughs> แอดมินซีเรียสนะคะ เพราะว่า ตั้งแต่ทำช่อง YouTube มาไม่เคยพูดว่าอาจารย์ท่านไหนเลย เพราะว่าเอาแนวทางเข้ามาแบ่งปันไงทุกคน โอเคนะคะ เข้าใจใหม่ด้วยเด้อ ไปดูที่แอดมินตอบกลับได้นะคะ ในคลิปวิดีโอของอาจารย์ไม้เอกที่ลงล่าสุดเลย มาดูแนวทางกันต่อค่ะทุกคนของแอดแขกเนาะใบสีแดงๆก็จะให้เหมือน เลขเด่นมา 3 ตัวนะคะทุกคนอ่ะย้อนดูผลงานเก่าเนาะ เดือนพฤศจิกายนค่ะก็สอบผ่านทั้ง 2 รอบเลยนะคะ งวดวันที่ 1 ก็เข้าที่ล่าง 32 งวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะ ก็มาบนที่ 21 มางวดสัญจรเชียงใหม่ 1 ธันวาคมค่ะให้ 961 61 มาล่างเต็มๆเลย มางวดวันที่ 16 ธันวาคม แอดแขกก็หลุดไปนะคะให้ 037 ผลออก 86321 เอาจริงๆ ถ้าเราไม่จับคู่เราก็เอา ตัวเลขของแอดแขกนี่เอามาเป็นตัวเด่นก็ได้นะคะทุกคนเข้าทุกรอบเหมือนกันเนาะอย่างของงวดวันที่ 16 นี้ก็ให้ 037 3 ก็มาบนนะคะ บนมันออก 63 นะคะ มาดูงวดวันที่ 2 มกราคมปี 68 ค่ะ ให้ 592 โอ้โห แอดมินเห็นเลข 5 นี่ก็ชื่นชอบเลย เพราะว่าเหมือนรอบนี้มีพี่สมาชิกเนาะมาคอมเมนต์ถามแอดมินว่าแม่ศรีนวลเลขเด่นสุดของงวดวันที่ 2 นี้ชอบตัวไหนเด่นตัวไหน คิดว่าตัวไหนเด่นสุดแอดมินก็ตอบกลับไปว่าเลข 5 นะคะ งวดก่อนที่พี่สมาชิกท่านนี้มาถามแอดมินก็ตอบไปว่า 3 ซึ่ง 3 ก็มาบนเนาะบนมันออก 63เข้าแนวทางกันต่อค่ะทุกคนแอดแขก 592 เนาะ แอดมินจับคู่ให้ 59 52 แล้วก็ 92 ค่ะ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะ ทุกคนแคปหน้าจอจ้า แล้วก็มีพี่ๆสมาชิกถามหาเลขไอจุกกันเยอะมาก ใช่ใบนี้ไหมคะ แอดมินจำได้ว่างวดวันที่ 16 ธันวาคม แอดมินลงเป็นภาพซ้ายมือให้ น่าจะใช่เนาะ ถ้าไม่ใช่ก็แจ้งแอดมินด้วยนะคะ ของงวดวันที่ 16 ธันวาคมสอบไม่ผ่านนะคะสำหรับแนวทางจุก ผลออก 863 ล่าง 21มาตามต่อ 2 มกราคมปี 68 นะคะทุกคน จุกให้เด่น 8 ค่ะ จับคู่ 83 85 86 87 แล้วก็ 89 นะคะทุกคน ชื่นชอบตัวเลขไหนของพี่จุกก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะ มาดูงวดนี้ของบีวรรณานะคะทุกคนโชว์ผลงานเก่า ให้ก่อนละกันเนาะ 16 ธันวาคมค่ะ ผลออก 863 ล่าง 21 บีวรรณาก็ยังสอบไม่ผ่านนะคะทุกคน แอดมินมาตามต่อให้เขาปล่อยมาช่วงดึกๆเมื่อคืนเลย ใบสีเขียวนะคะ งวดวันที่ 2 มกราคมปี 68 บีวรรณาให้เด่น 8 ค่ะ โอ้โห 85 นี่ก็ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิมเลยงวดนี้แอดมินก็ชอบเลขติด 5 นะคะ ของพี่จุกเมื่อกี้ก็มี 8558 เนาะเผื่อใครชอบเหมือนแอดมินนะคะ ชุด 3 ตัว 485 แล้วก็ 685 ค่ะ เน้นๆเลยเนาะเม็ดเดียว 85 ค่ะทุกคน บีวันนาใช้พื้นหลังสีเขียวด้วยเขียวเหนียวซับหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ
มาดูแนวทางนะคะ รัฐบาลไทยชุดเต็มของอาจารย์ไม้เอกนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นใบเต็มของอาจารย์เลยแอดมินอยู่ในกลุ่มของอาจารย์นะคะ ก็ฝาก support อาจารย์ด้วยเนาะ ผลงานเก่า 16 ธันวาคมค่ะ ผลออก 8 6 3 2 1 อาจารย์จับคู่ให้นะคะ ไม่เข้าแต่ว่าเลขเด่นของอาจารย์ให้มาที่ 7 แล้วก็ 2 2 ก็มาที่ล่างเนาะเอามาดูไทยชุดเต็มนะคะนี่แอดมินเอาภาพใบเต็มมานำเสนอเลย ถ้าใครอยากฟังที่อาจารย์ไม้เอกแกวิเคราะห์ กดดูในช่อง YouTube แม่ศรีนวลได้เลย แอดมินลงให้แล้วนะคะสำหรับคนที่ชอบฟังแนวทางวิเคราะห์ตัวเลขเนาะ ขนมไทยนะคะ งวดประจำวันที่ 2 มกราคม อาจารย์ไม้เอกให้เด่น 9 และก็ 7 ฟันมาที่ 9 นะคะ จับคู่ให้ 91 89 17 73 ตัวระวังคือ 96 แล้วก็ 72 ชุด 3 ตัวนะคะ อาจารย์ให้มา 879 097 ช้อนเดียว 197 ตัวชอบมากๆเลยนะคะ อาจารย์ให้ 90 กับ 07 นะคะ พี่ๆ เอาไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ อาจารย์ไม้เอกจ้า ทุกคนแอดมินมาอัปเดตนะคะ แนวทางตัวเลขของอาจารย์เบียร์คนตื่นทำให้นะคะ ผลงานงวดเก่าก็คงไม่ต้องพูดถึงอะไรเยอะแล้วเนาะคนที่ตามอยู่น่าจะพอทราบแหละ เพราะว่าอาจารย์ดังมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้งวดก่อนนี้ก็ให้ 893 นะคะ คนก็ไปกระดกหัว 9 เป็น 6 ก็ได้โชค 3 ตัวเยอะอยู่พอสมควรเลยนะคะงวดวันที่ 2 มกราคม 2 ภาพแรกเนาะที่แอดมินได้นำเสนอไปให้นะคะ 2 3 3 2 3 3 2 แล้วก็เบิ้ล 3 3 ค่ะ แล้วก็มาภาพที่ 2 9 4 4 9 นะคะ อย่าลืมกลับหัวด้วยนะ 9449 6446 นะคะ ทุกคนเผื่อมันเป็นเหมือนงวดวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมาที่อาจารย์ให้ 893 มันออก 863 เนาะย้ำแล้วนะ 9449 6446 แล้วก็เพิ่มเติมนะคะ แอดมินไปได้ข้อมูลมาก็เลยเอามาอัปเดตให้ภาพที่ 3 ภาพสุดท้าย 437 นะคะ เน้นๆเลยเนาะ37 34 43 ค่ะทุกคนก็ฝากด้วยละกันเนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ อาจารย์เบียร์คนตื่นทำแล้วก็แม่ศรีนวลคนตื่นเลขจ้า ต่อด้วยแนวทางนะคะ เลขพระธุดงค์วัดป่าค่ะทุกคนเครดิตจากดอลลาร์พารวยอาจารย์โยนะคะ งวดเก่าค่ะ 16 ธันวาคมเลขพระธุดงค์วัดป่าเนาะก็ผลออก 8 6 3 ล่าง 2 1 นะคะ รู้สึกว่าจะเน้นให้เลยเนาะม้าเขียว 39 39 ก็กลับหัวนะคะ 9 กลับหัวเป็น 6 ค่ะทุกคนแอดมินมาตามต่อให้นะคะ 2 มกราคมปี 2568 โอ้โหแม่วันนี้วันที่ 22 แล้วเนาะอีกประมาณ 10 วันก็จะปีใหม่แล้วตื่นเต้นจังเลยนะคะจะเข้าปีพศใหม่แล้ว ยังไม่ถูกหวยเลยยังไม่ถูกรางวัลที่ 1 เลยนะคะก็ขอให้ทุกคนรับโชคเนาะรับปีใหม่แล้วกัน พระธุดงค์วัดป่าค่ะ2 มกราคมเม็ดเดียวให้มาที่ 2 ชุด 3 ตัวนะคะ072 672 ตัวเป็นชุดจับคู่ให้น้องมี 72 02 32 แล้วก็ 62 ค่ะทุกคนมีตัวเลขทั้งหมด 4 คู่เนาะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้นะคะกราบขอบพระคุณนะคะเจ้าของข้อมูลเจ้าของแนวทางด้วยจ้า ต่อไปเป็นแนวทางของเซียนหนองบัวนะคะทุกคนผลงานเก่าก็มาที่ล่าง 21 เต็มๆเลยเนาะ ให้ดับล่างมาที่0นะคะศูนย์เลขดับของเซียนหนองบัวก็สอบผ่านนะเพราะว่าล่างออก 21 เนาะทุกคน มาตามต่อเซียนหนองบัวนะคะเลขมีที่มางวดวันที่ 2 มกราคม เด่น 0 และก็ 4 ค่ะ จับคู่ 02 05 47 แล้วก็ 48 วงกลมสีแดงเป็นตัวเน้นเนาะ47 สูตรเลขดับของเซียนหนองบัวนะคะดับ 9 ค่ะพี่ๆลองไปพิจารณาดูเนาะต่อไปนะคะอันนี้เป็นแนวทางของสัปเหร่อเนาะ งวดเก่านะคะ16 ธันวาคมนะคะเหมือนให้ชุด 3 ตัวมา 821 ถ้าเราเอามาตัดเล่นก็น่าจะมีโอกาสได้นะคะที่ 21 ให้ตัวเลขมาน้อยหางด้วยนะแอดมินชื่นชอบนะคะแล้วก็ตามเขาอยู่หลายงวดแล้วงวดนี้ก็เลยเอามาแบ่งปันให้นะคะทุกคน2 มกราคมปี 68 สัปเหร่อนะคะให้ 3 ตัว 582 อย่าลืมไปตัดเล่นนะ ชุด 2 ตัวนะคะ 4224 ตามนี้เลยเลขมันน้อยหางแล้วก็สถิติดีมากๆแอดมินก็เลยเอามาแบ่งปันให้นะคะพี่ๆเดี๋ยวถ้ามีใครชื่นชอบแนวทางนี้แล้วงวดหน้าหรือว่างวดถัดไปอยากให้แอดมินตามให้ก็ช่วยคอมเมนต์นะคะแจ้งเตือนแอดมินบ่อยๆด้วยนะ ต่อด้วยนะคะแอดนอนหนูรู้เรื่องเจ้าของผลงานเดียวกันกับมาตัวคล่าล้านเปอร์นะคะชุดมาตัวคล่าล้านเปอร์นี้เขาจะให้ประมาณ ก่อนวันออกผล 1 วันเนาะแต่ถ้าเป็นชุดเต็มแอดนอนหนูรู้เรื่องจะให้ช่วงประมาณต้นงวดถึงกลางงวดนะคะทุกคนโอเคเนาะอันนี้เป็นผลงานเก่าค่ะ16 ธันวาคมผลออก8 6 3 ล่าง 21 นะคะสอบไม่ผ่านเนาะแอดมินก็มาตามต่องวดวันที่ 2 มกราคม 68 ให้เหมือนเดิมค่ะชุดเต็มนะคะของเขาเนาะจะมี 3 ตัวแล้วก็ 2 ตัวค่ะทุกคน ชุด 3 ตัว 164 816 016 206 216 234 416 628 629 แล้วก็ 961 ค่ะ ล่างเน้นที่ 51 61 55 แล้วก็ 56 นะคะพี่ๆ แอดมินคิดว่ามาตัวคร่าล้านเปอร์นี่น่าจะมี 5 ล้านเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งแอดมินก็ชื่นชอบเลขติด 5 นะคะแคปหน้าจอเก็บข้อมูลไว้พิจารณานะคะ ถ้าชุดเต็มนะคะ ย้ำว่าเจ้าของแนวทางเขาปล่อยเป็นมาตัวคร่าล้านเปอร์ให้แอดมินจะมาอัปเดตให้อีกทีนะคะ และแนวทางสุดท้ายนะคะของคลิป EP 4 ขออนุญาตอัปเดตเลขความฝันของแอดฟินิกให้แล้วกันเนาะ EP 3 นี่ก็พูดถึงสายในนะคะ แนวทางของแอดฟินิกสายในให้ 9 มี 94 95 98 ไปหาลอตเตอรี่ไว้ค่ะ 94 ดังมากเลยนะคะ เป็นเลขของอาจารย์เบียร์คนตื่นทำเนาะอย่าลืมกลับหัวแล้วกันเป็น 64 แล้วก็แอดฟินิกเขาฝันได้ 826 นะคะ ทุกคนก็อัปเดตให้เมื่อเช้านี้เลยแอดมินก็เลยมาลงคลิปแบ่งปันให้นะคะเผื่อใครที่ชื่นชอบตัวเลขนี้ หรือว่ามีเลขที่ตรงใจก็อย่าลืมไปตัดเล่นนะคะ ถ้าเขาปล่อยหรือว่าอัปเดตแนวทางตัวเลขมาอีกแอดมินจะมานำเสนอให้นะคะ ถ้าช้าก็ต้องกราบขออภัยด้วย มาช้าแต่มานะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหน้านะคะ แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ